สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีจะเป็นเคียวสีแดงอันนี้นะคะ แบบนี้เลย สามารถติดนะคะข้างๆลำตัวของเราเนี่ยแบบนี้ได้ด้วยนะแจกฟรีนะคะด้วยกันทั้งหมด 4,000 ชิ้นค่ะ แบบที่แจกของฟรีนะคะเป็นแบบนี้เลย Chase Hero Simulator นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบให้ใต้คลิปนี้ค่ะในการรับของฟรีนะคะ ในเกมนี้เนี่ยก็จะมีปุ่มทางด้านขวามือเนี่ยให้เรากดนะคะเป็นฟรี UGC นั่นเองก็จะมาเจอนะคะเป็นเคียวอันนี้เราก็จะมีนะคะเป็นไอเทมฟรีอื่นๆเนี่ยให้เรารับฟรีกันด้วยนะ วิธีการรับของฟรีนะคะ เราเนี่ยจะต้องสะสมเหรียญเป็นเหรียญ UGC นะคะให้ครบทั้งหมด 450 เหรียญค่ะ เพื่อเอามาแลกของฟรีตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะตัวอักษรสีเหลืองเนี่ยก็จะมีบอกนะคะว่าของฟรีเนี่ยเหลือให้เรารับนะคะทั้งหมดกี่ชิ้นนั่นเองนะ วิธีการรับเหรียญฟรีนะคะ ทุกคนด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีนะคะเป็นกล่องของขวัญรายวันค่ะ ให้เรารับฟรีกันนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถรับได้สูงสุดเนี่ยวันละ 25 เหรียญนะ แต่หากว่าใครนะคะเป็นสมาชิกพรีเมียมเนี่ยหรือว่าสมาชิก VIP Game Pass ของเขานะคะ จะได้รับเหรียญตรงนี้เนี่ยสูงสุดวันละ 50 เหรียญค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ 100 เหรียญเนี่ยเราสามารถรับได้นะคะจากกล่องสุ่มตรงนี้เลย เปิดไปเรื่อยนะคะ เราสามารถเปิดได้เนี่ยรับเหรียญนะคะได้สูงสุด 100 เหรียญต่อวันนะคะ จากกล่องสุ่มตรงนี้ค่ะ ก็รวมๆแล้วนะคะ 1 วันเนี่ยรับได้สูงสุดนะคะ วันละ 125ถึง150 เหรียญนั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนหากว่าทำได้นะคะ สามารถมาแลกรับของฟรีเนี่ยได้ที่ปุ่มตรงนี้ได้เลย ก็คลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ